สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างอีกแล้ว มุมนี้ละทุกคนค่ะ ไฟมันอยู่ได้แค่ส่ำนี้เนาะค่ะ หลอดอื่นน่ะ หนูกัดเป็นแซงออกเบิด <laughs> สุคน นี่ล่ะ เฮือนนะคะทุกคนค่ะ ถ้าเฮือนกับพื้นปูนข้างล่างติดกับอันราบเลยนะ มันก็สิมีปัญหาเรื่องหนูตัวน้อยๆ ทุกคน ปากส่ำมดนี่นะ แต่ว่าเวลามันหมุนเข้าฮูหยังก็ตามนะ รูเท่านี้มันก็เข้าได้ เชื่ออยู่บ่ นี่ละปัญหาใหญ่ที่สุดกับสาวสว่าง เวลาอันยามกลางคืนมานี่ มีปัญหาตรงนี้ล่ะ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ ด้วยการที่สาวสว่างเอาทุกเรื่องเนาะค่ะ มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง มาแบ่งปันพี่น้องกันให้ฟังนี่เนาะค่ะ เรื่องที่สำคัญที่สุดเนาะ ก็มาถืกยิงประเด็นขึ้นมาเนาะ แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่ยิงประเด็นตัวนี้ขึ้นมาให้สาวสว่างได้มาเล่าให้ฟังเนาะค่ะ ด้วยคำว่า FC ที่น่ารักเนาะ เพิ่นก็เข้ามาถามว่า ทำไมเรื่องเก่าผ่านมาแล้ว ทำไมคุณถึงเอามาเล่า คุณคิดยังไง เพราะเหตุอันใดคุณถึงเอามาเล่าเนาะ สาวสว่างอยากจะตอบให้ฟังคักๆ เนาะค่ะ เรื่องอะไรที่ผ่านมาแล้วนะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ ประสบการณ์ก็คือเรื่องราวที่ผ่านมา มันทำให้เรารู้สึกว่าดีหรือแย่ แม่นบ่ค่ะ แบ่งออกมาก็คือว่าสำหรับสาวสว่างเองนะ มันทั้งดีและก็แย่ไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้ว ข้อยก็เลยดึงข้อแย่มาเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ฟังไว้ดีๆ เด้อค่ะ สิ่งที่แย่เอามาเป็นข้อดีก็คือว่า การที่เฮามานั่งเว้าให้ผู้อื่นฟังจั่งซี้นะคะ ประสบการณ์ของเฮามันข้อแย่แม่นบ่ แต่มันเฮ็ดให้เฮารู้จักตื่นโตขึ้นมา การตื่นตัวของเรานี่แหละ มันทำให้เรารู้ว่า นี่มันแย่นะ ห้ามทำอีกเป็นเด็ดขาด ถ้าเราห้ามตัวเองแล้วนะ เราสามารถแบ่งปันคนอื่นให้เอาไปใช้ได้นี่ ผู้อื่นเขาสิได้รู้จักว่า อันนี้มันบ่ดี ถ้าเฮารู้จั่งซี้แล้ว อังสิบ่พ้อ หรือว่าถ้าเจ้ารู้จักจั่งซี้ เห็นแบบนี้ ผู้ชายจั่งซี้ เจ้าสิบ่เข้าใกล้นะคะ นี่สิ่งสำคัญเนาะ ที่สาวสว่างได้เอามานำเสนอนะทุกคน บ่มีอิหยังหลายดอก แต่ว่าด้วยโลกปัจจุบันนี้นะคะ คนเฮามองอิหยังกะโลกสวยไปหมด อย่าโลกสวยนะทุกคน บอกเลยห้ามโลกสวย เพราะปัจจุบันนี้ทุกอย่างเลยทุกคนค่ะ ออกมานี่บ่ หน้ามือเป็นหลังมือ อิหยังติ โอ้ย ทั้งตั๋ว ทั้งต้ม ทั้งอิหยังโลกออนไลน์ หรือว่าผู้หญิงผู้ชายเจอกันที่โลกออนไลน์ หรือตัวเป็นๆ นี่ ก็ถืกตั๋วถืกต้มกัน กรณีนี้ล่ะค่ะทุกคน มันต้องเรียน มันต้องรู้กัน ถึงเอามาพูดเอามาคุยกัน ผู้หญิงคนไทยที่อยู่เมืองนอกเนี่ย ประสบการณ์เขาไม่ได้เหมือนกับคนอื่นที่อยู่เมืองไทย เพราะการที่อยู่เมืองนอกเนี่ย สังคมจริงๆเขาแล้วน่ะ อยู่กันยังไง คุณได้สัมผัสไหม ถ้าคุณได้สัมผัส คุณช่วยบอกฉันด้วยที เพราะว่าอีฉันนี่ก็อยู่ทางนี้น่ะ อีฉันก็ยังต้องเรียนรู้ทุกๆมื้อ แม้กระทั่งใช้ภาษาเขาเอง อีฉันก็ยังต้องเรียนรู้นะคะ อันนี้เอามาบอกมาเว้าให้กันฟังเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะ เจ้าจะรู้บ่รู้ ข้อยบ่ฮู้จักนำเด้อจ้ะ อันนี้สาวสว่างเอามาแบ่งปันแล้วนะเนาะ บ่แม่นอิหยังมากมายดอก ถ้าเจ้าบ่อยากฟังข้อยก็บ่ว่าหยัง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนาะ ผู้เพิ่นอยากเรียนรู้ ผู้เพิ่นอยากจะฮู้อีหลีน่ะ เขาเรียกว่าประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังจ้า มันบ่แม่นอิหยังมากมายดอกทุกคน แต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับใครหลายคนเนาะ ส่วนน้อยที่เพิ่นบอกว่า โอ้ย ถ้าเรื่องเก่าๆแล้วอย่ามาเล่า อย่ามาเว้าสู่กันฟัง มันทุเรศ มันน่าเกลียด ถ้าผู้นั้นเป็นจั่งซั้น ผู้นี้เป็นจั่งซี้แล้ว โอ้ย เรื่องมันแบบผ่านมาแล้ว คือจะเอามาเว้าให้ฟัง รำคาญ นู่นนี่นั่น จู้จี้จุกจิก <laughs> แม่น สำหรับข้อยก็คิดว่าคือกัน แต่ว่าสำหรับหลายๆคนเพิ่นก็ว่า ข้อยก็มักฟัง เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันอยู่ต่างถิ่น แล้วข้อยก็บ่ได้อยู่จุดนั้น ข้อยก็อยากได้ผัวฝรั่ง อยากได้แล้วนั่น ข้อยก็สิไปเรียนรู้จั่งใด ข้อยก็บ่รู้จักผู้อื่น นอกเสียจากข้อยแวบเข้ามาเฟซบุ๊ก นอกเสียจากข้อยแวบเข้ามาทางยูทูบ ข้อยจั่งสิรู้จักข้อแนะนำจากซุมเจ้า บอกตรงๆ ลักษณะนี้ไม่มีการขายในหนังสือเด้อจ้า อันนี้ข้อยบอกฟรี ข้อยเล่าให้ฟรี ข้อยเอามาแบ่งปันฟรีๆทุกคน อย่าคิดหยังกับข้อยหลาย ข้อยบ่มีอิหยังหลายมากมายดอก บ่เป็นตาย้านจ้อย เพราะหยัง ข้อยเป็นโตเป็นๆนี่ล่ะ <laughs> มาเว้าสู่กันฟังพี่น้องจ๋า เนาะ อิหยังเครียดขมกันบ่ต้องเครียดขมนะคะ เรื่องที่มันเขาเล่ามานี่ หรือว่าของผู้อื่นเขาฝากเล่าเนี่ย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ สิ่งที่ดี เอานำเก็บไปคิด เอานำเก็บไปใช้ ถ้ามันไม่ใช่ ก็วางไว้กับข้อยกลับคืน ข้อยก็อยู่จั่งซี้ล่ะจ้า นำมาบอกกันก่อน ข้อยย้านพากันเข้าใจผิดอีก <laughs> แต่ว่าก็ดีเด้ ซุมเจ้าเป็นหูเป็นตาให้ข้อยเนี่ย เป็นกระจกรอบด้านรอบเอวให้ข้อยนี่ ข้อยมักตั๊ว <laughs> บ่แม่นว่าข้อยบ่มักเด้ ข้อยยังอยากให้ทุกคนมาบอกมาเว้าให้ข้อยฟังหลายๆ เพราะว่าการที่ข้อยได้ออกมาเว้ากับซุมเจ้านี่ มันก็เป็นข้อดีสำหรับข้อย ให้ข้อยได้รู้จักอีกส่วนหนึ่งของซุมเจ้าเนาะ ว่าพอใจบ่พอใจหม่องใด แต่ก็ต้องขอบคุณอีหลีเด้นี่ ขอบคุณจากใจอีหลีเด้ บ่แม่นเล่นๆ เด้ ส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่นสิมาเว้าจั่งซี้ให้ข้อยฟังเด้ทุกคน นี่ล่ะ สาวสว่างก็ดีใจมากนะคะ ถ้ามี FC อย่างนี้น่ารักมากเลย ชอบ ชอบนะคะ ชอบทั้งติทั้งยอนะคะ แต่คำยอนี่บ่ค่อยปานใด <laughs> แต่คำตินี่อยากจะรู้หลายๆ เนาะค่ะ เพราะว่าทุกๆ คลิปอยากจะให้มีคนติคนชมบ้าง สิ่งที่เราทำออกมาจะได้รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนาะค่ะ โดยรวมนะ เรื่องผู้ชายอยู่เมืองนอกเป็นจั่งใด ผู้หญิงอยู่เมืองนอกเป็นจั่งใด บ่มีไผรู้จัก เพราะว่าออกจากเขตฮั้วประเทศไทยมาแล้วนะคะ เราจะรู้แค่ว่าเราอยู่ต่างถิ่น เราจะรู้แค่ว่าเราพึ่งพาอาศัยตัวเอง ลำแข้งบ่ใหญ่พอ ยืนด้วยตัวเองบ่ได้เด้อจ้า นี่คือเหตุและผล เป็นหยังสาวสว่างอังได้นำเรื่องเก่าๆ มาเล่าสู่ฟัง เพราะว่าคุณต้องมีสติทุกเมื่อทุกเวลา แม่นเจ้าคิดว่าเจ้าเก่งพอปานใดก็ตาม วุฒิตัวนี้ล่ะ ไม่เกี่ยวกับที่โรงเรียนนะ มันเป็นวุฒิการศึกษาของความเป็นจริง การใช้ชีวิตจ้า เนาะ อยากจะมาเล่าสู่ฟัง อย่าไปคิดหยังหลาย ฟังแล้วก็นี่ละจ้า ได้รู้เรื่องราวของเพิ่นพร้อม เนาะ บ่แม่นแค่รู้เรื่องราวของเพิ่นเด้ สิ่งดีๆ เจ้าก็สิไปคิดนำคน โอ้ย เพิ่นเว้า เอ้า อันคนข้างบ้านข้อยก็เพิ่งเจอตัวนี้ อันนั้นน่ะ ได้ยินบ่บาดนี้ มันก็สิออกมาลู่ทางนี่ล่ะจ้า เนาะ จั่งใดก็ตาม ฝากติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันต่อทุกคน มักมักตัวจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ